สวัสดีค่ะ เสื้อตกปลาภูสปอร์ตนะคะ วันนี้มาพร้อมสายฝนเลยค่ะ หน้าร้านฝนกำลังตกแล้วก็หลังคากำลังปอแปะปอแปะนะคะ วันนี้มากับบรรยากาศดีๆ กับเสื้อทีมสวยๆนะคะสำหรับวันนี้เป็นโทนสีแดงดำนะคะ แต่ไม่ใช่แดงดำธรรมดามันเท่มาก มันเท่มากจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อ โทนสีแดงดำนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มลายเข้าไปก็คือลายพรางนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูภาพตอนไกลๆกันก่อนนะคะ ว่าสีสวยขนาดไหนนะคะ สีงานจริงเป็นสีแดงสดนะคะ สีแดงสดสดจนเกือบจะเป็นส้มแป๊ดอยู่แล้ว เป็นแดงเข้มเลยนั่นเองนะคะ เห็นชัดมากนะคะสำหรับทีมอันดามัน Combat นะคะ ชื่อเท่มากนะคะ แล้วก็ การจัดวางตำแหน่งกราฟิกของเสื้อสวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันนะคะว่างานจริงเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ มีทั้งแบบแขนยาวแล้วก็แขนสั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันค่ะ มาดูงานเสื้อกันแบบใกล้ๆนะคะ ตรงนี้คือด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ ลายสวยมากสวยมากนะคะ แดงดำเท่อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มความเท่เข้าไปก็คือที่คอเสื้อนะคะ จากด้านหน้าเลย คอเสื้อทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ จะเห็นเหมือนกันเลยก็คือจะเป็นลายพราง ลายพรางสีเขียวนะคะ ลายพรางสีเขียว เป็นเหมือนแบบ feel ทหารบกเลยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเล่นสีสันของเสื้อก็คือแดงดำนะคะ แล้วก็ตรงชายเสื้อนะคะ ชายแขนเสื้อทั้งแบบตัวขวามือนี้นะคะ จะเป็นแขนยาว แขนยาวกับแขนสั้นนะคะ จะมีลายพราง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับแขนสั้น อันนี้คือตัวแขนสั้นนะคะ แขนสั้นจะมี ปลายแขนนะคะ เป็นเหมือนสีเขียวลายทหารนี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ โลโก้ที่เขียนข้อความนะคะ ของพี่ๆที่ออกแบบเอาไว้ ความเท่อีกอย่างหนึ่งของแขนเสื้อก็คือจะมีลายเส้นแบบนี้นี่ลายเส้นจะเหมือนคล้ายๆสีหยดนะคะ เป็นสีหยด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 เลอะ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 งานจริงเราไม่ได้ทำเลยนะคะ งานจริงอันนี้คืองานกราฟิกที่เพิ่มความเท่ให้กับตำแหน่งแขนเสื้อนะคะ อันนี้คือแบบแขนสั้นนะคะ ก็จะเห็น เป็นแขนสั้นแล้วก็ปลายแขนจะประมาณนี้สำหรับ ลายพรางนะคะ แต่ถ้าเป็นแขนยาวดูตรงนี้เลย อันนี้นะคะ ถ้าเป็นแขนยาวจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะยาวออกมาก็คือถึงแขนเลยเต็มแขนนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ กล้องจะเห็นไหมเอ่ย อันนี้ นี่นะคะ จะมีความเห็นความลายพรางเยอะขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวขอย้ายกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ากล้องเขาย้อนแสงอยู่อยากให้เห็นแบบชัดเจนนะคะ ตรงนี้ดีกว่า อันนี้นะคะ อันนี้คืองานลายพรางสีเขียวนะคะ งานกราฟิกจริงสวยแล้วก็คมชัดนะคะ สีนี้เลยสีใกล้เคียงกับจอตอนนี้นะคะ ก็คือแขนเสื้อ ซึ่งงานแขนเสื้อก็จะเหมือนกับแขนสั้นเลยค่ะ ที่จะมีลวดลายของคล้ายๆสีเลอะสีคล้ายๆสีมันหยดหยดหยดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ความจริงแล้วมันคือความเท่ของงานเสื้อนะคะ ที่เป็นงานโชว์กราฟิกนั่นเองค่ะ เท่มากนะคะ แขนเสื้อสวยมากนะคะ อยู่ที่การออกแบบของลูกค้านะคะ ชอบแบบนี้ก็สั่งได้เลยค่ะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าสวยมากๆจริงๆ ก็คือตำแหน่งคอเสื้อนะคะ ตรงนี้ค่ะ คอเสื้อของทีมพี่ๆอันดามัน Combat นะคะ คอเสื้อเขาจะเป็นลายพรางที่เป็นลายเดียวกับแขนเสื้อนะคะ มันก็เลยจะทำให้ดูว่าเสื้อเข้าเซตกันมากเลยค่ะ นี่ อันนี้คือคอเสื้อนะคะ ตำแหน่งนี้คือคอเสื้อที่เป็นคอเสื้อพิเศษ ถ้าเป็นเสื้อทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นเสื้อสั่งผลิตพิเศษ จะไม่ได้มีแบบนี้นะคะ ความสวยความคมชัดการออกแบบไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะคะ อันนี้คืองานพิเศษจริงๆ ให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ก็คืองานของงานเย็บนั่นเองค่ะ งานเย็บตะเข็บตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตะเข็บที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะสวยแล้วก็คมชัดมาก แล้วก็จะเป็นตะเข็บ2ชั้นที่สมมติว่าเราดึงนะคะ ดึงนิดนึงเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ปิไม่แตก เพราะว่าเขาเย็บซ้อน2ชั้น แต่ถ้างานเสื้อทั่วไปที่ลูกค้า ไม่เหมือนกัน ไม่ได้สั่งที่ร้านฟูลสปอร์ตแล้วงานเย็บเขาจะเป็นตะเข็บเดียวค่ะ พอดึงเขานิดนึงปุ๊บอะค่ะ ก็จะทำให้งานเสื้อ ปริได้นะคะ อันนั้นคือความแตกต่างของงานเสื้อแล้วก็คุณภาพของเรา อันนี้ให้ดูนะคะ คืองานเต็มตัวของงานเสื้อ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือภาพปลานะคะ ภาพปลาสวยมาก คือปลาฉลาม ชาร์กปลาฉลามของเรานั่นเอง ที่เป็นสีดำนะคะ เข้ากับตัวลายเสื้อที่เป็นสีดำ แล้วก็มีเพิ่มเติมให้นะคะ ไม่แน่ใจจะมองเห็นหรือเปล่า ด้วยเขาวางไว้ที่ตำแหน่งปลายเสื้อนะคะ ก็เลยจะอยู่ด้านล่างนิดนึง อันนี้คือโลโก้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ คือโลโก้ของพี่ๆอันดามัน Combat นะคะ โลโก้ก็คือรูปปลาฉลามอยู่แล้ว สวยมากนะคะ โลโก้ปกติลูกค้าจะไว้ที่ตำแหน่งหน้าอก แต่สำหรับทีมนี้นะคะ เอาโลโก้ไว้ที่ตรงตำแหน่ง ถ้าใส่แล้วจะอยู่ประมาณอาจจะ ขอบกางเกงกระเป๋ากางเกงนิดนึง อันนี้คือโลโก้อันดามัน Combat นะคะ อยู่ที่การดีไซน์จริงๆค่ะ แต่ละทีมแต่ละทีมไม่เหมือนกันเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ตำแหน่งด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ แดงดำแล้วก็เขียวลายพรางนะคะสำหรับด้านหลังตัวเสื้อนี่นะคะ ด้วยที่โลโก้เขาเป็นปลาฉลามอยู่แล้ว ด้านหลังก็เป็นปลาฉลามเต็มๆเลยค่ะ พร้อมกับเล่น ลวดลายด้วยสีดำนะคะ แล้วก็จะมีปีนะคะ 2020 นั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ สีแดงดำสวยมากค่ะ แล้วก็คอเสื้อด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นเป็นลายพรางเช่นกันนะคะ เหมือนกับด้านหน้าเลย เป็นลายพรางเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เสียงฝนมาต้อนรับพี่ๆอันดามันดังมากเลย <laughs> ฝนตกหนักขึ้นนะคะ ก็มาต้อนรับบรรยากาศดีๆ กำลังเข้าสู่หน้าหนาวกำลังหน้าฝนก็กำลังจะจากไปหน้าหนาวก็กำลังจะตามมานะคะ ก็สำหรับใครที่หนาวๆใส่สบายก็ใส่แขนยาวได้ค่ะสำหรับใครที่ขี้ร้อนหน่อยใส่แขนสั้นก็ได้ ร้านภูสปอร์ตเรานะคะ รับผลิตทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวเลย ลูกค้าสามารถสั่งมาได้นะคะ อยู่ที่กิจกรรมเลยค่ะ ชอบแบบไหนกันแดดก็ใส่แขนยาวออกไปเลยค่ะ กันแดดได้แน่นอนนะคะ สบายขึ้นนะคะ แต่ถ้าแขนสั้นก็ ออกกิจกรรมออกทริปได้เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ความชอบเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพี่ๆทีมอันดามันนะคะ อันดามัน Combat ค่ะ ก็เสื้อสวยค่ะ ไว้ได้ใส่ออกทริปไปตกปลาหรือว่าใส่ออกกิจกรรมกันแล้วยังไงฝากเก็บภาพมาฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝนมาแล้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ